สวัสดีครับแม่เตี้ย
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม ครับผม อันอยากให้แม่เตี้ยเว้าสู่ฟังอยู่ที่จะจุดธูปที่เลขธูปที่เฮ็ดให้น้องพานที่ผมเห็น
จ้า
คือเลขอะไรครับ FC เพิ่น
เพิ่นถือเพิ่นก็เลยให้จุดอีกนะจ้า
ครับ
เพิ่นให้จุดตลอดนะจ้า
ครับ
จ้าตั้งแต่เบิ่งคลิปบุญผลามาเพิ่นก็เลยให้จุดตลอดนะจ้า
ครับ
แต่เราความฝันเราก็ไปซื้อถือ ดวงเพิ่นเนาะดวงเพิ่นจ้าดวงเพิ่น
อืม ครับลองเพิ่น ครับ
เพิ่นจะไปซื้อเลขอีหยังบุมื้อนี้
เพิ่นเป็นคนจังหวัดใดฮู้บ่พ่อฮู้บ่
อยู่ชลบุรีแหม่จ้า
ชลบุรีอืมครับ
จ้า เฮ็ดงานโรงงานนี่ล่ะจ้า
ครับ ครับ หลังหวยออกแม่ยามาหาบ่84มันออก83เนาะ
แม่นจ้า
แต้มหนึ่ง
แต้มหนึงอีกแล้ว
บาดแม่ยาบ่มาหยามบ่มาว่าจังไดบ่
บ่เกิน3 มื้อ
ที่
แม่น
บ่เกิน3มื้อแม่ยาสิมาหา
แม่น
คันแม่ยามาเขานิมิตฝันกับถามแม่ยาเลยเอาแน่ๆเนี่ย เนาะ
อันแน่ๆนี่ก็คือว่า ตอบได้อยู่จ้าบ่ต้องบอก
จ้า อืม
บ่ต้องบอกคันบอกสิเป็นแบบนี้สั่นจ้ะสิแต้มหนึงจังซี่ล่ะจ้ะ เห็น 58บ่บอกไผ
อืม จ้า
ซื้อไว้ก่อนหมู่ก่อนอัน เจเพิ่นมาอีกถือ
อืม
จ้ะเพราะว่าลองเบิ่งภูมิเพิ่นแหมจ้ะว่า
อ๋อถ้าบอกจะแต้มหนึงจังซี่
จ้ะ
อืม
วันนี้ก็ จังใดล่ะก็ว่า สิไปขอเพิ่นอยู่ว่าแม่เตี้ยนี่บ่ให้ถือก็ได้
อืม
ขออาศัยแบบว่าจังซี่กินเอาแต่ว่า
จ้า
ให้อันเงินเทวดาปู่ย่านี่ ให้ปันลูกหลานแฟนคลับบุญผลานั่นนะจ้ะ
อืมครับผม
แม่เตี้ยบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
เออเนาะ
สิขอปู่อยู่จ้ะ
ครับก็ให้ถึงเป็นนำกันนั่นล่ะ
เพราะว่าย่านเพราะว่าอีหลีบ่เคยบอกไผอีหลีได้ถือเลขอะจ้ะ
อืมครับ
โต๊ดบ่เคยบอกอีหลีถามคนอยู่นำกันก็ได้ จ้ะ
อืม
คันอยากซื้อซื้อเลย
ครับ
บ่ให้พูดพร้อมนะก็ถือแล้ว <laughs> ห้าม
อื มแบบว่าบ่ให้บอกไผ อืม
ขนาดเขาบอกว่า อันนี้อย่างนะ35แต่หูนี่ได้ยิน53เขาบอกว่าบนเจ้าของได้ยินว่าล่าง เน้นล่าง เน้นล่างว่าสิเด้จ้ะ
อืมครับ
เน้นล่าง เน้นล่างตอนที่ถือสองงวดติดกันนะจ๊ะ
หูได้ยินเลย
จ้ะ
ครับ
แต่ผู้นี้บอกว่าเน้นบน35แต่ทางนี้ว่า เน้นล่าง53
ครับผม ที่สายบุญเพิ่นให้เฮ็ดให้นี่คือพานหยังครับที่จุดธูปนี่มีสับปะรดมีกล้วย
โอ้อันนี้
มี
ของเพิ่นให้ไหว้ปู่เพิ่นถือเลข
ครับ
จ้ะเพิ่นถือเลขเพิ่นก็เลย ให้ไหว้ปู่ให้ขอปู่ให้เพิ่นก็เลยซื้อมาไว้แล้วก็จุดธูปให้เพิ่น
ครับ
เหลือแต่เอาไปหยอดตู้ให้เพิ่น
คือประมาณว่าถวายพ่อปู่นี่ล่ะ
จากผลไม้แล้วก็จุดธูปให้เพิ่น
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
แล้วก็อธิษฐานให้
จ้ะก็สิปล่อยปลาให้เพิ่นอีก
อืมครับผมโอ้มือนี้มีปล่อยปลาพร้อม
จ้ะมี
ดีดี ครับแม่น อันสายบุญโตมาว่าจังไดก็มาเจียบเกี่ยวกับการปล่อยปลาครับ
จ้ะเพิ่นว่า อันแม่เตี้ยอันเทปลานี่เอามาแต่ใด
ครับ
รู้มาแต่ใดนะจ้ะก็
เทคนิคแบบนี้ออกมาจะใส่
จ้ะ
อ๋อครับผม
แม่เตี้ยก็ว่า ถามปู่แหล้ว
ครับปู่เป็นผู้บอก
ถามปู่ศรีสุโธเลยแหละถามนั่งคุยกันเพราะว่าเพิ่นเอิ้นเด้
ครับ
เพิ่นนุ่งกางเกงขากล้วยแล้วก็ผ้าขาวม้าลายพาดบ่าเสื้อบ่ใส่เนาะ
ครับ
เอิ้นมานี่มานี่มานั่งคุยกัน
ครับ
เพิ่นก็ถามเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่ข่อยก็เลยถามว่า อันปู่เวลาปล่อยปลาจังสิเฮ็ดจังใดเฮาสิได้เร็วๆโชคปล่อยไปแล้ว
ครับ
มันก็เทเร็วๆตัวเพิ่นว่าเทเร็วมาเร็วแล้ว <laughs> ก็จำตั้งแต่นั้นล่ะจ้ะ
อืมครับผม
ก็บ่เคยบอกใครเขาสิว่าบ้า
ครับกับห้องกับบุญผลาก็เลยได้มาเปิดได้ไปเห็นกันตอนนั้นเนาะก็เลยได้เห็น
ก็บ่เคยเว้าสู่ไผเด้
มือครับผมครับ
ไปเร็วมาเร็วจ้ะ
เท่เร็วได้เร็ว
แม่นจ้ะ
ครับผม
ถ้าค่อยเทก็มาช้าเพิ่นว่า
เท่ อืม
ถ้าอยากได้เร็วแล้วก็ปล่อยเข้าไปเร็วๆก็สิกลับมาเร็วๆจังซี่แม่จ้ะนั่นนะจ้ะ
อืมครับผมครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับผมครับครับ
ค่ะค่ะ
ได้บุญนำกันเนาะอนุโมทนาสาธุ
จ้ะ แม่นเพิ่นสิให้น้อยให้หลายข่อยก็ต้องให้เพิ่นครบแม่จ้ะ
ครับ
บ่ว่า 999ก็อย่าแต่ว่าเพิ่นว่ามีส่ำนี้ข่อยก็ให้เพิ่นครบคือเก่า
ครับ ต้อง ให้ครบทุกอย่าง
จ้ะให้เพิ่นลื่นไหล
เพื่อให้จบเสร็จไปเลย
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
บ่จำเป็นต้องว่าบ่ครบก็สิได้แบบนั้นแบบนี้บ่
อ่า
จัดให้คือเก่าค่ะ
คือจัดให้ให้ครบ
จ้ะต้องให้ครบ
ได้หน่อยก็ยา
บ่ได้เลือกตรงนั้นให้เพิ่น
จ้า
ซอยเพิ่นแม่จ้ะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เท่ากับจะไปจุดธูปเนาะแม่เตี้ยขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวไปเมืองเลขธูปครับผมครับครับ
จ้ะ
สวัสดีครับแม่เตี้ย
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม ครับผม อัน อยากให้แม่เตี้ยเว้าสู่ฟังอยู่ที่จะจุดธูป ที่เลขธูปที่เฮ็ดให้น้องพานที่ผมเห็น
จ้า
คือเลขอะไรครับ FC เพิ่น
เพิ่นถือเพิ่นก็เลยให้จุดอีกนะจ้า
ครับ
เพิ่นให้จุดตลอดนะจ้า
ครับ
จ้าตั้งแต่เบิ่งคลิป บุญผลามาเพิ่นก็เลยให้จุดตลอดนะจ้า
ครับ
แต่เราความฝันเราก็ไปซื้อถือ ดวงเพิ่นเนาะดวงเพิ่นจ้าดวงเพิ่น
อืม ครับลองเพิ่น ครับ
เพิ่นจะไปซื้อเลขอีหยังบุมื้อนี้
เพิ่นเป็นคนจังหวัดใดฮู้บ่พ่อฮู้บ่
อยู่ชลบุรีแหม่จ้ะ
ชลบุรี
จ้ะ
ครับ
เฮ็ดงานโรงงานนี่ล่ะจ้ะ
จ้า จ้า หลังหวยออกแม่ยามาหาบ่84มันออก83เนาะ
แม่นจ้ะ
แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่งอีกแล้ว
บาดแม่ยาบ่มาหยามบ่มาว่าจังไดบ่
บ่เกิน3 มื้อ
ที่
แม่น
บ่เกิน3มื้อแม่ยาสิมาหา
แม่น
คันแม่ยามาเขานิมิตฝันกับถามแม่ยาเลยเอาแน่ๆเนี่ย เนาะ
อันแน่ๆนี่ก็คือว่า ตอบได้อยู่จ้ะบ่ต้องบอก
จ้า อืม
บ่ต้องบอกคันบอกสิเป็นแบบนี้สั่นจ้ะสิแต้มหนึงจังซี่ล่ะจ้ะ เห็น 58บ่บอกไผ
อืม จ้า
ซื้อไว้ก่อนหมู่ก่อนอัน เจเพิ่นมาอีกถือ
อืม
จ้ะเพราะว่า ลองเบิ่งภูมิเพิ่นแหมจ้ะว่า
อ๋อถ้าบอกจะแต้มหนึงจังซี่
จ้ะ
อืม
วันนี้ก็ จังใดล่ะก็ว่า สิไปขอเพิ่นอยู่ว่าแม่เตี้ยนี่บ่ให้ถือก็ได้
อืม
ขออาศัยแบบว่าจังซี่กินเอาแต่ว่า
จ้า
ให้อันเงินเทวดาปู่ย่านี่ให้ปันลูกหลานเพื่อนครับบุญผลานั่นน่ะจ้ะ
อืมครับผม
แม่เตี้ยบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
ครับเนาะ
สิขอปู่อยู่จ้ะ
ครับก็ให้ถึกเป็นนำกันนั่นล่ะ
เพราะว่าย่านเพราะว่าอีหลีบ่เคยบอกไผอีหลีได้ถือเลขอะจ้ะ
อืมครับ
โตดบ่เคยบอกอีหลีถามคนอยู่นำกันก็ได้ จ้ะ
อืม
คันอยากซื้อซื้อเลย
ครับ
บ่ให้พูดพร้อมนะก็ถูกนะ
อืมแบบว่าบ่ให้บอกไผ
ห้าม
อืม
ขนาดเขาบอกว่า อันนี้อย่างนะ35แต่หูนี่ได้ยิน53เขาบอกว่าบนเจ้าของได้ยินว่าล่างเน้นล่างเน้นล่างว่าสิเด้จ้ะ
อืมครับ
เน้นล่างเน้นล่างตอนที่ถือสองงวดติดกันนะจ๊ะ
หูได้ยินเลย
จ้ะ
ครับ
แต่ผู้นี้บอกว่าเน้นบน35แต่ทางนี้ว่า เน้นล่าง53
ครับผม ที่สายบุญเพิ่นให้เฮ็ดให้นี่คือพานหยังครับที่จุดธูปนี่มีสับปะรดมีกล้วย
โอ้อันนี้
มี
ของเพิ่นให้ไหว้ปู่เพิ่นถือเลข
ครับ
จ้ะเพิ่นถือเลขเพิ่นก็เลย ให้ไหว้ปู่ให้ขอปู่ให้เพิ่นก็เลยซื้อมาไว้แล้วก็จุดธูปให้เพิ่นจ้ะ
ครับ
เหลือแต่เอาไปหยอดตู้ให้เพิ่น
คือประมาณว่าถวายพ่อปู่นี่ล่ะ
จากผลไม้แล้วก็จุดธูปให้เพิ่น
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
แล้วก็อธิษฐานให้
จ้ะก็สิปล่อยปลาให้เพิ่นอีก
อืมครับผมโอ้มือนี้มีปล่อยปลาพร้อม
จ้ามี
ดีดี ครับแม่น ได้บุญนำกันเนาะอนุโมทนาสาธุ
จ้า แม่นเพิ่นสิให้น้อยให้หลายข่อยก็ต้องให้เพิ่นครบแหมจ้ะ
ครับ
บ่ว่า ว่า999ก็อย่าแต่ว่าเพิ่นว่ามีส่ำนี้ข่อยก็ให้เพิ่นครบคือเก่า
ครับ ต้อง ให้ครบทุกอย่าง
จ้ะให้เพิ่นลื่นไหล
คือให้จบเสร็จไปเลย
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
บ่จำเป็นต้องว่าบ่ครบก็สิได้แบบนั้นแบบนี้บ่
จ้า
จัดให้คือเก่าค่ะ
คือจัดให้ให้ครบ
จ้ะต้องให้ครบ
ได้หน่อยก็ยาก
บ่ได้เลือกตรงนั้นให้เพิ่น
จ้า
ซอยเพิ่นแหมจ้ะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เท่ากับจะไปจุดธูปเนาะแม่เตี้ยขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวไปเมืองเลขธูปครับผมครับครับ
จ้า
คนถือหลายบ่แม่เตี้ย หลายอยู่เตี้ย
จ้ะเพิ่นตามตัวเก่านำแล้ว
อืมเดี๋ยว
เพิ่นว่าตามตัวเก่าแม่เตี้ย
เดี๋ยว อืม มันปิ้นถือข้างบ่นี่คือบ่มีตัวเลขทั้งนี้ เลขอยู่ทั้งพุ่นบ่ หึ โอ้ยมันจะว่าสอบเลยหึมาเกี่ยวมามึงนะ
โอ้เลยทั้งพี่จ้าทั้งพี่จ้าทั้งพี่
หึ ทั้งพุ่นบ่
จ้า โอ้แม่นเพิ่นไปเบิ่งทั้งพุ่นแม่
หืม
หันมาทั้งพี่จ้า
โอ้ยทั้งพุ่นบ่เออไปทั้งพุ่นเนาะ
หกมาแล้ว หกมาแล้ว
จ้าหันมาทั้งพี่
หกมาคัน กองก้นขึ้นจะเป็นเก้า
นานกองก้นคือเป็นเก้า
อืม
นี่ของคนฝากเนาะ
นี่ของแม่
ได้หกแล้ว
มาแล้ว
หกมาแล้ว
เขาจะซื้อเลขยังผู้มือนี่เขาให้จุดให้
วันหนูมา
เขาก็เจ้าถือเลขก็มาซื้อปลาปล่อยแล้วเนาะเอาบุญเนาะ เมาเลย
วันพระอ้ายไม่ใช่วันพระ ส่วนมากเขาจะไปเหมาข้างในได้
อืม
แม่หวานถูกหวยเท่าไหร่
บอกแล้วใช่ไหม บอกให้ลดอ่ะ84ลด83บอกตั้งแต่เมื่อวาน
939ให้ลด9ไป9 38
รถได้ตัวไหนอย่างเงี้ย
ฮะ
รถได้ตัวไหน
มา84ให้ผมไปเป็นไงนะ
เออ84
ก็มันก็ไม่ถูก
6 3พี่น้อง
เอาไว้มีอยู่
งามครับ
83ที่ไหน
83ไม่ต้อง83ตั้งหลายใบผมจะดึงมันอยู่แล้วเมื่อวานเนี่ย
ทำน้ำมันต์อาจารย์ก็แม่นแม่นแค่แม่นว่า
อันเอ๊ะเปิดเห็นคลิปอ้าวยายแหลมขึ้นมาใส่ชุดแดงมัดหัวเบิ้งตังโดนไปมาอ้าวเจ็บจ้า
อืม อันนี้เป็นเลขอาราบิก
เอา
63
อ่าน
เลขอาราบิก
ไหนคะ
63เหรอ
อ๋อเอามันออก35แล้วเมื่อต้องเอามาออก36สงสัยเป็นเลข9
อืม
เลข9ก็0ดูหัวแล้ว แย่งกัน
630
เห็นไหมมันจะออกตาม
จะไม่ออกหวยเขาเรียกอะไรนะหวยลาวก่อนเพราะว่าออกเย็นนี้นะ
อืมอืม หวยลาว
อะไรวันศุกร์
ไม่รู้เห็น
อะไรเหรอทุกวัน
เห็นแฟนคลับที่เขาโทรมาว่าหวยลาวนี่เขาให้จุดให้
อืมสายบุญเท่าไหร่ล่ะแม่เนี่ย
มันเฮ็ดงานคนถือคนถือตลอดเลยแม่อ้ายจุดธูปให้เพิ่นนะ
จ้าอืม
ที่ว่าอันเลขที่ว่าปู่ย่าบอกแป้งขันเก้าขันแปดขันหาแล้วก็ไปถือเป็น15,000
อื
ถือเลขลาวนี่ล่ะ
ม อืมสาธุ
จ้าแล้วก็มาถือน้อยอีกว่าน้อยจุดได้20บ่ฮะ
ใน
206
201เลข1กับไอ้เลข1กับเลข7
630ชัดเจนครับผมครับอันนี้คือสายบุญเพื่อเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นถูกอยู่เรื่อยๆครับ ที่แม่เตี้ยจุดให้ขันน้ำมนต์อาจารย์แป๊ะงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องแม่นแท้แม่นว่าพี่น้องเห็นตัวใดเนาะเห็นคือกันบ่
เจ๊แอลว่าเบิ่งเอ้
เดี๋ยวถ้าอาจารย์เราจุดงวดนี้ก็จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นคือกันครับผม บุญผลากับพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว อยู่หน้าลานแม่เตี้ยกายทิพย์ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝากขอบคุณถึงแฟนคลับแม่เตี้ยทุกท่านครับผมที่อุดหนุน กับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ